Happy every day.
เออ พี่เก่งคะกูสงสัยมากเลยอะค่ะคือว่ากูลองไปเช็คเงินเดือนในธนาคารทุกครั้งอะค่ะ
อืม
มันไม่ได้เงินตามที่ตกลงกันเอาไว้อะค่ะมันถูกหักออกไปทุกเดือนเลยอะ กูสงสัยว่านี่กูโดนโกงอยู่หรือเปล่าคะ
<laughs> เฮ้ย มันไม่มีใครโกงใครหรอกครับน้องกู๊ด เพียงแต่ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมันจะมีส่วนที่ถูกหักออกไปเพื่อเป็นสิทธิประโยชน์ของตัวเราเองอะในอนาคต
สิทธิประโยชน์ของตัวเราเองในอนาคต คืออะไรอะคะ
มันก็คือเงิน
เฮ้ย
เก็บหัวเข่า เก็บหัวเข่า
พี่บุญส่ง
พี่บุญส่ง รถล้มอะคะ
เปล่าครับเปล่าครับพอดีรถปิกอัพมันเบียดนิดหน่อยครับแล้วมันก็ขับหนีไปเลยครับ
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งพูดอะไรมากดีกว่าเอ้ยช่วยเรียกแท็กซี่พาเขาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยครับ
เฮ้ย
โอ้ไม่เป็นไรครับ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 
เดี๋ยวกูช่วยนะคะลูกค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรครับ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  ผมต้องรีบไปธุระครับรีบไปส่งเอกสารลูกค้าครับไปก่อนนะครับไม่เป็นไรครับ
เอา
ฮะ
เราจะไม่ไปหาหมอจริงเหรอคะเนี่ย
พี่ก็ไม่รู้อะ
อยู่ทำไมคะเนี่ยพี่เก่ง
ดูนู่นสิกู๊ด
พี่บุญส่ง พี่บุญส่ง
ครับ
พี่ได้ไปโรงพยาบาลมาหรือยังครับ
อ๋อไปมาแล้วครับไปมาแล้ว
พี่ไปโรงพยาบาลไหนมาครับ
อ๋อก็นี่ไงครับนี่ไงครับนี่ไงครับฝั่งตรงข้ามกับบริษัทเราครับใกล้ๆนี้ครับ
ฝั่งตรงข้ามไม่มีโรงพยาบาลคนนะคะมีแต่โรงพยาบาลสัตว์
ก็นี่ไงครับเราก็เป็นสัตว์ประเภทหนึ่งไงครับ
พี่ไม่ได้ไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ครับ
เลือดเฮ้ย พี่เลือดออกเยอะมากเลย เดี๋ยวกูจะเข็มนะคะ
พี่บุญส่งไปโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวผมไปส่ง
งั้นไปเถอะค่ะ
โอ้ยไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เป็นไรครับ คือผมกลัวโรงพยาบาลนะครับ
พี่บุญส่งกลัวเข็มเหรอคะ
กลัวค่าเข็มครับ แล้วอีกอย่าง ผมไม่มีตังค์จริงครับ
โธ่พี่บุญส่งเรื่องแค่นี้เองอะทำไมพี่บุญส่งไม่ขอยืมผมก่อนล่ะครับแล้วเดี๋ยววันหลังค่อยเอามาคืนก็ได้อะ
กิน
กลัวจะไม่มีคืนสิครับ
ต้องมีสิครับพี่
เงินเดือนผมเดือนนี้ แทบจะไม่เหลือไว้ใช้จ่ายอะไรจริงๆเลยนะครับ
พี่บุญส่งก็เบิกสิครับ
เบิกแล้วพี่บุญส่งจะไปเบิกใครได้ล่ะคะพี่เก่ง
ก็เบิกค่าประกันสังคมไงครับ
ประกันสังคม
ใช่ครับ ประกันสังคม
เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะกู๊ดกับพี่บุญส่งอ่ะก็เพิ่งรู้เรื่องเหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์อะไรแบบนี้ด้วย
อ๋อก็นั่นแหละเงินที่เราบอกว่ามันหายไปหายไปทุกเดือนนั่นแหละเขาก็หักเอาเข้าไปเป็นเงินของประกันสังคมไง
ก็ศึกษากันเอาไว้นะ ก็มันยังมีสิทธิประโยชน์อีกเยอะนะที่เรายังมีโอกาสได้
จะเริ่มศึกษาจากคู่มือเล่มนี้ก็ได้หรือว่าจะลองเปิดเว็บศึกษาดูก็ได้นะจ๊ะ
แล้วก็นี่ประกันสังคมใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่เฉพาะประกันสังคมบางบริษัทมีสวัสดิการช่วยเหลือพนักงานนะ มีค่าใช้จ่ายบางอย่างเนี่ยสามารถมาเบิกได้ ของเราเนี่ยก็มีเหมือนกันสมมุติถ้าเจ็บป่วยบาดเจ็บจากการทำงานอย่างเงี้ยได้เข้าใจไหม
บอสครับนี่
อ้วกเลยไหม
พีทป่วยแล้วอะพีทก็ต้องเบิกได้ใช่ไหมครับ แล้วหมออะก็บอกพีทว่าพีทจะต้องใช้ผ้าพันคอเอาไว้พันคอเป็นขนมิ้งนุ่มๆจะได้หายป่วยเร็วๆครับ
โอ้ได้ ไม่สบายไปหาหมอมาเบิกได้แต่ว่าพวกเรานะวันนี้เนี่ยบอสมี สวัสดิการสังสรรค์พนักงาน
เฮ้ย
เดี๋ยวไปหาอะไรรับประทานกัน
ดีครับบอส
อยากจะ
อะไร
อะไร
ไม่สบายไม่ใช่เหรอไปหาหมอแล้วกลับบ้านนอน
ไม่เดี๋ยวหมอบอกเอาขนมิ้งพันก็หายแล้ว
นอนดีกว่า
ไปไหนกันนะ ไปด้วย
คนทำงานทุกคนมีสิทธิความคุ้มครองและสวัสดิการแต่ต้องศึกษาและเรียนรู้ด้วยตัวเองเพื่อจะได้ใช้และรักษาสิทธิประโยชน์ที่ตัวเองมี